สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาสอนทำ ไม่ใช่มาสอนนี่มาทำให้ดูเผื่อเพื่อนๆจะไปทำตามกันนะฮะ จากที่เราเคยใช้ power box ธรรมดาธรรมดานะฮะที่สามารถให้พลังงานไฟได้ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ให้พลังงานแสงสว่างได้ มันมีอีกข้อหนึ่งฮะที่สามารถทำได้ดีกว่าไหมที่ยกกล่องไปกล่องเดียวและสามารถฟังเพลงบรูทูธได้ฮะ นี่ เดี๋ยวมาบอกวิธีการทำฮะทำ ง่ายๆฮะ หรือถ้าใครขี้เกียจทำสั่งผมประกอบก็ได้นะครับยินดีรับประกอบนะครับ มีช่องทางอยู่สั่งซื้ออยู่ใน Lazada นะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยฮะ ก็จะมีเนี่ย ลำโพงชุดบลูทูธนะฮะแล้วก็จะเป็นชุดเสียบ ของ power box นะฮะ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ แบตแห้งนะฮะ 5 แอมป์ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันเลยครับ ใช้งานได้จริงนะฮะเดี๋ยวลองต่อให้ดู เสียงดังฟังชัดครับ
เพียงมองท้องทุ่งนาภูผาบ้านเรือน ด้วยสายตาของตัวเอง ความงามในยามฝนพรำฟ้าร้องมัวมอง มันซ่อนอยู่ในใจของเราเอง
ก็เห็น power box บลูทูธ mini ของผมไปแล้วนะครับนี่คืออุปกรณ์ในการทำนะฮะ นี่คือซ็อกเกอร์ที่จะติดตั้งในกล่องนะฮะนี่คือดอกลำโพง2นิ้ว3วัตต์นะฮะ แต่นี่ก็คือกรอบลำโพงครับ นี่คือเครื่องเล่นบลูทูธนะฮะ และนี่คือกล่อง12นิ้วครับ เล็กกระทัดรัดดีครับเหมาะกับสายแคมป์โดยเฉพาะ มอเตอร์ไซค์พกพาสะดวกดีครับ กล่องใบนี้ก็จะมีกันฝุ่นให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะนำลำโพงมาวาง mark นะฮะจุดที่เราจะติดตั้งพร้อมกับเครื่องเล่นนะครับ ฝาครอบดอกลำโพงเนี่ยผมได้ซื้อมาแล้วมันใหญ่เกินไปนะฮะ เราต้องทำการดัดแปลงและ modify กันเล็กน้อยนะฮะ ด้วยการใช้คัตเตอร์เฉือนเนี่ยครับ เฉือนข้างๆออกนะครับ หลังจากนั้นทำการวัดนะครับ ตำแหน่งที่เราจะใช้เครื่องเล่นลงนะฮะ ก็เครื่องเล่นกว้างยาวเท่าไหร่เราก็วัดเท่านั้นครับ แล้วทำการเจาะด้วยคัตเตอร์ครับ พอติดตั้งได้แล้ว เข้าทรงแล้ว เราก็ทำการด้วยยึดสกรูครับ หลังจากนั้นเรามาทำ mark นะฮะ mark ที่เราจะเจาะใส่ดอกลำโพงนั่นเองนะฮะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าดอกลำโพงเนี่ยบ่ามันเล็กมากนะครับ ไม่สามารถใส่นอกกล่องได้นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ใส่ได้แหละฮะ แต่ว่าถ้าผิดพลาดมาเนี่ยต้องเสียกล่องไปเลยนะครับ จากนั้นเราทำการเจาะฮะ เจาะเสร็จเราก็ใส่ฝาครอบดอกนะฮะ ดูซิว่าดอกลำโพงจะได้กึ่งกลางไหม หลังจากใส่ฝาครอบดอกเสร็จนะฮะ เราก็เจาะด้วยสกรูครับ ยึดน็อต หลังจากนั้นเราก็ติดตั้งลำโพงนะฮะ ติดตั้งด้านในนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้เสียงนะฮะ เสียงยังดีเหมือนเดิมเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเรานำกรอบของตัวจ่ายพลังงานไฟนะครับ มาทำ mark นะฮะ เพื่อจะเจาะรูนะครับ เพื่อใส่ ตัวซ็อกเกอร์เข้าไปครับ เจาะให้ครบ4รูเลยนะฮะ พอครบ4รูแล้วนะครับ ก็ทำการทาบแล้วก็ใส่ตัวซ็อกเกอร์เข้าไปได้เลยครับ ขันให้แน่นนะครับ หลังจากขันแน่นแล้วเราก็มายึดน็อตสกรูกันต่อครับ 4 มุมเลย พอทำด้านหน้าซ็อกเกอร์เสร็จแล้วนะครับเราก็มาติดตั้ง ตัวแจ็ค banana นะฮะแจ็ค banana เนี่ยมีประโยชน์คือว่าเราเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ โดยการที่ไม่ต้องเปิดฝากล่องฮะ แจ็ค banana ก็จะมี2ตัวนะฮะสีแดงกับสีดำนะฮะสีแดงก็ตำแหน่งคือบวกนะครับ สีดำก็เป็นตำแหน่งของลบนั่นเองครับ หลังจากนั้นมาใช้ติดตั้งปลั๊ก 5.5 นะครับ ปลั๊ก 5.5 เนี่ย ส่วนมากเขาจะมา ดัดแปลงเป็นปลั๊กให้พลังงานไฟส่องแสงสว่างนะครับ หลังจากนั้นเราทำการติดตั้งเข้าระบบไฟเลยครับ เริ่มจาก ตัวแจ็ค 5.5 ก่อนเลยครับ สีแดงเข้าบวกนะฮะสีดำเข้าลบครับ และปลายสายของปลั๊ก 5.5 นะฮะเราจะมา ฝากไว้ที่ แจ็คบานาน่านะครับ เราจะต่อตรงเลยครับจะไม่ผ่านสวิตช์ครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะฮะ กล่องใบนี้เป็นกล่องใบเล็กนะฮะผมก็พยายามจะให้มีสวิตช์น้อยที่สุดนะครับจะได้ไม่เกะกะนะครับ ทุกครั้งในการประกอบระบบไฟนะฮะให้บัดกรีทุกครั้งนะครับ ถ้าหากสายหลวมเนี่ยจะทำให้สายไฟร้อนได้นะฮะ ส่วนตรงแจ็คบานาน่าเนี่ยเราจะพ่วงไปตรง ที่แบตโดยตรงเลยนะครับ เท่ากับว่าแจ็ค2ตัวนี้แจ็คบานาน่ากับแจ็ค 5.5 เนี่ยนะฮะเราจะต่อตรงไว้ที่แบตเตอรี่ครับ หลังจากต่อแจ็คบานาน่าเสร็จนะครับ ลองขยับดูนะฮะมันแน่นหนาดีไหม หากแน่นหนาแล้วนะครับก็ไล่สายไฟไปถึงขั้วแบตเตอรี่นะครับ วัดให้ได้ขนาดเผื่อสายไว้ด้วยนะฮะเวลาเปิดปิดกล่อง เราทำการปอกสายนะฮะเดี๋ยวจะเอาเข้าปอก เพื่อยึดกับ ขั้วบวกและขั้วลบของแบตเตอรี่นั่นเองครับ ขั้นตอนนี้นะฮะอย่าลืมนะครับนำ สายไฟจากสวิตช์ ซ็อกเกอร์พลังงานจ่ายไฟด้านหน้านะฮะเอามา บวกเพิ่มด้วยนะฮะเอามารวมกันด้วยนะฮะ ขั้วบวก เป็นสีแดงนะฮะส่วนขั้วลบเป็นสีดำนะครับ เท่ากับว่าอันนี้ใช้ทั้ง สวิตช์และก็ แจ็คบานาน่านะครับเอามารวมกันนะครับเพื่อจะเข้าขั้วแบตนั่นเองครับ ต่อมานะฮะมาเริ่มติดตั้งสายลำโพงครับ สายลำโพงตำแหน่งก็มีบอกอยู่แล้วนะฮะสีแดงคือบวกสีดำคือลบครับ มีซ้ายและขวานั่นเองครับ สายลำโพงก็เช่นเดียวกันนะฮะให้บัดกรีด้วยนะครับ หากถ้าสายหลวมมันจะมีส่งผลต่อเสียงด้วยนะครับ ถ้าแน่นหนาแล้วเนี่ยเสียงสายปริ้งเลยทีเดียวครับ ต่อสายลำโพงเสร็จแล้วเรามาต่อด้วยสายไฟของเครื่องเล่นบลูทูธครับสายไฟของเครื่องเล่นบลูทูธนะฮะเขาให้มาสั้นมากเลยนะฮะเราก็ต้องทำการต่อครับ ส่วนปลายสายของเครื่องเล่นบลูทูธนะครับปลายสายไฟเนี่ย เราก็จะไปฝากไว้ที่สวิตช์ปิดเปิดเครื่องนั่นเองครับ สรุปได้ว่าเวลาเปิดสวิตช์เนี่ยจะใช้งานได้ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะฮะทั้ง เครื่องเล่นบลูทูธนะครับแล้วก็เครื่องจ่ายไฟด้านหน้านะฮะ ถ้าปิดก็จะปิดพร้อมกันครับ เช่นเดียวกันนะฮะจุดต่อไฟจุดต่อสายไฟเนี่ยก็ต้องบัดกรีให้แน่นหนานะฮะ มิฉะนั้น สายไฟจะร้อนนะฮะอย่าคิดว่าไฟ 12 โวลต์จะทำอะไรสายไฟไม่ได้ทำให้สายไฟไหม้ได้นะครับ ผมได้ใช้ ท่อหดนะฮะ ปิดบังตรงจุดต่อสายไฟนั่นครับ เราก็กะขนาดสายไฟนะฮะวัดสายไฟเผื่อ เวลาเปิดปิดกล่องด้วยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับปลายสายของเครื่องเล่นบลูทูธเนี่ยเราจะมานำฝากไว้ที่สวิตช์ปิดเปิดของซ็อกเกอร์พลังงานจ่ายไฟ ของ power box นั่นเองครับ เพราะว่า power box ตัวนี้จะมี สวิตช์ปิดเปิดแค่ตัวเดียวนะครับมีเยอะมากกว่านี้คือเกะกะครับ เวลาต่อก็ต่อบวกเข้าบวกนะฮะ ลบเข้าลบนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะฮะขั้นตอนสุดท้ายเลยระบบไฟของเราจะครบแล้วครับ เราก็มา จัมแบตเตอรี่กันครับจุดรวมสายทั้งหมดนะฮะที่เราทำการ ใส่หางปลาไว้เนี่ยเราก็จะมาลงที่แบตเตอรี่นะครับ สีดำคือเครื่องหมายของลบนะฮะสีแดงคือเครื่องหมายของบวกนะครับเราก็ทำการยึดน็อตให้แน่นนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับ
เพียงมองท้องทุ่งนาภูผาบ้านเรือน ด้วยสายตาของตัวเอง ความงามในยามฝนพรำฟ้าร้องมัวมอง มันซ่อนอยู่ในใจของเราเอง ออกเดินทาง สู่คนรุ่งงาม อย่าครั่นคราง ใจที่ยังกลัว ใส่ รองเท้าผ้าใบคู่ใจกับกระเป๋าหนึ่งใบ แล้วไปด้วยตัว
ขั้นตอนต่อมานะฮะเราทำการ test นะครับ ปลั๊ก USB ว่าใช้งานได้หรือยังนะฮะ
ที่ปลิวสวัย
ทดลองกับโทรศัพท์นี่เลยล่ะ
ข้าวของและเครื่องใช้ พร้อมจะออกเดิน
ไฟเข้านะฮะตำแหน่งของสายฟ้าเข้ามาแล้วฮะแสดงว่าชาร์จแบตโทรศัพท์เข้าแล้วนะครับ
ที่ปลิวสวัยลาลา
ปลั๊ก 5.5 เราก็ใช้เป็นตำแหน่งของไฟส่องแสงสว่างนะฮะใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนแจ็คบานาน่านะครับเราทำการวัดมีไฟเข้าออกนะครับ 12 โวลต์ 7.8 นั่นเองครับสามารถ ช่องนี้สามารถชาร์จแบตได้และก็นำไฟออกมาใช้ได้นะครับ นี่คือจบขั้นตอนในการทำ Power Box Bluetooth Mini แล้วนะฮะถ้าใครประกอบเองได้ประกอบเลยนะฮะหรือว่าขี้เกียจประกอบสั่งเราประกอบได้นะครับ ชุดพร้อมฟังนะฮะพร้อมแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จแบตนะครับ 1,750 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นกล่องเปล่า 1,300 บาทนะครับในช่องทางของ Lazada มีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ